ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูจากกรณีห้าทรชนคนชั่วนะคะ ที่ทำร้ายป้าบัวผันจนเสียชีวิตนะคะ จริงๆ เรื่องนี้มุกคิดอยู่นานมากเฮ้ยว่าจะมาพูดดีไหมเพราะมุกรู้สึกขยะแขยงมากเลยอะเรามันจะแบบไร้จิตสำนึกสามัญสำนึกอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าใครที่ได้ดูคลิปนะคะ หรือว่าติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะก็คืออย่างที่ว่านะคะ ก็คือว่าป้าเนี่ยไปเจอไอ้แก๊งเด็กเนี่ยนะคะ ที่ร้านสะดวกซื้อเห็นกันก็คือเชิงไม่พอใจแล้วป้าก็เลยเปลี่ยนทิศทางไปอีกร้านหนึ่งก็ขับตามป้าไปอีกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปทำร้ายร่างกายป้านะคะ จนป้าเนี่ยล้มลง มันก็จะนำตัวป้าไปไหนก็ไม่รู้นะในตอนแรกนะคะ แต่ว่าป้าเหมือนแบบต่อสู้ไงแล้วก็หล่นลงมาจากมอเตอร์ไซค์อ่ะมันก็ขับมอเตอร์ไซค์หนีไปพอสักพักมันก็ย้อนกลับมาที่เดิมนะคะ มาทำร้ายป้าอีกทำร้ายป้าจนป้าค่อนข้างจะอาการหนักนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยจะเอาไปทิ้งน้ำแต่พอดูๆแล้วอ้าวป้ายังไม่เสียชีวิต ก็เลยทำการกดน้ำเข้าไปเพื่อให้ป้าเนี่ยเสียชีวิตลงค่ะ ที่ดูรายการโหนกระแสมานะเขาก็จะมีอาจงอาจารย์หรือว่าหน่วยอาชญากรรมอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็ให้ข้อมูลนะหนุ่มนะคะ หรือว่าพ่อหนุ่มกรรชัยของเรานะคะ ก็บอกว่าเอ้ยเราควรที่จะแก้ข้อกฎหมายไหมให้มันแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นหรือมันแบบว่าคือมันน่าเกรงกลัวมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเออเนี่ยไปทำผิดมาโอเคเข้าคุกไปโอเคเดี๋ยวก็โดนลดโทษเดี๋ยวเลยเดี๋ยวก็ออกมาอ่ะก็ทำกลับไปใหม่เป็นวนลูปวนลูปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอาจารย์นะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญนะคะเขาก็บอกว่ายกเคสของที่สหรัฐอเมริกานะเขาบอกว่าการที่เราแก้ข้อกฎหมายเนี่ยทำให้มันรู้สึกว่าอุ๊ยมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นหรือว่ามันเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยคนหลายคนอาจจะคิดว่ามันจะทำให้บ้านเมืองอ่ะดูแบบสงบสุขมากยิ่งขึ้น หรือว่ามันทำให้เหมือนแบบคนน่ะไม่อยากจะทำชั่วหรือว่าทำไม่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแต่กลับกลายเป็นว่าผลออกมานะคะ สถิติคือมีการเพิ่มสูงขึ้นค่ะนี่นะคะ อาจารย์ก็เลยบอกว่าอาจจะต้องกลับมาดูนะคะ แก้ไขปัญหาที่ตัวต้นเหตุด้วย คือในเรื่องของการเลี้ยงดูการดูแลของครอบครัวนะคะ รักษาที่ต้นเหตุก่อนว่า พ่อแม่เนี่ยอบรมบ่มเพาะหรือว่าสั่งสอนลูกมากน้อยแค่ไหน หรือมีความสนใจใส่ใจในลูกมากน้อยแค่ไหนค่ะ แล้วก็ยังมีการพูดเพิ่มเติมนะคะ เรื่องข้อกฎหมายเนี่ยเอาจริงๆ ถ้าจะแก้เนี่ยสมมุติว่าอย่างกรณีเด็กอายุ สิบสี่ ที่ไปกราดยิงที่พารากอนนะคะ อาจารย์เนี่ยก็บอกว่า เอ้ยเนี่ยถ้าสมมติว่ามันมีคนที่มากระทำแบบนี้อีก และอายุน้อยลง กฎหมายก็ต้องแก้ให้มันน้อยลง น้อยลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ มันถูกต้องไหมมันใช่หรือเปล่าพี่หนุ่มนะคะก็ได้ถามว่าอะไรอย่างเงี้ยเราโทษที่เด็กไอ้ห้าคนเนี่ยมันจะได้รับเนี่ยมันคือยังไงบ้าง ยังเป็นกฎหมายที่คุ้มครองเด็กอยู่หรือเปล่าที่แบบว่าเออเอามาอบรมบ่มเพาะสั่งสอนเรียกพ่อแม่เข้ามานะคะ แล้วก็ให้พ่อแม่เนี่ยกำชับแล้วก็ใส่ใจลูกมากกว่านี้ แล้วก็อาจจะมีค่าปรับอะไร หนึ่งหมื่น บาทอะไรอย่างเงี้ยเป็นแค่นี้ไหมกฎหมายคุ้มครองเด็กคือเยาวชนจะมีเท่านี้ไหมทางอาจารย์นะคะเขาก็บอกว่าจริงๆหลักๆเนี่ยก็ดูด้วยพฤติกรรมด้วย อย่างเช่นเด็กวัย สิบสี่ ที่ไปกราดยิงที่พารากอนนะคะ ได้มีการทำการซุ่มซ้อมการยิงปืน วางแผนเปลี่ยนชุดยิงเสร็จทำนู่นทำนี่อะไรไปศาลเนี่ยไม่ได้ดูที่ว่าโอเคเป็นเด็กอายุเท่านี้นู่นนี่นั่นนะ แต่ศาลเนี่ยดูเรื่องของพฤติการด้วย ทุกคนล่ะคะคิดว่าการแก้ไขปัญหาเด็กหรือว่าเยาวชนนะคะ หรือว่าใครก็ตามนะ ที่ทำผิดนะคะ ควรที่จะได้รับโทษแบบไหนบ้างให้เคร่งครัด แล้วก็ ให้ทำให้แบบสังคมมันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นอ่ะไม่ใช่ว่าโอ้โหไปไหนก็รู้สึกระแวดระวังอะไรตลอดเวลานะคะ คนคิดว่ายังไงทำยังไงบ้างลองคอมเมนต์บอกทีนะคะชอบคลิปอัปเดตข่าวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะที่ขอแกะเชื่อมโยงนิดนึงนะคนสังเกตไหมว่าสถิติการอยากมีลูกหรือว่าการแบบมีบุตรอะไรอย่างเงี้ยของประเทศเรามันลดน้อยลง อย่างที่นักการตลาดหรือว่าเพจวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าสังคมประเทศไทยนะจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมุกว่าด้วยเหตุผลแบบนี้แหละ หลายๆคนนะมุกว่าค่อนข้างถึงจิตตกไปเลยว่าแบบเออไม่อยากจะออกไปไหนหรือว่าไม่อยากจะ ทำนู่นนี่นั่นอะไรที่มันแบบก้าวออกนอก safe zone อะเพราะว่าประเทศหรือแบบ เนี่ยมันสังคมมันเป็นอย่างเงี้ยบางคนแต่งงานแล้วมุกเห็นนะหลายครอบครัวมากเขาค่อนข้างเพียบพร้อมแล้วก็มีแบบว่าศักยภาพในการเลี้ยงดูลูกนะแต่เขาเลือกที่จะไม่มีลูกเพราะเขาบอกว่า สังคม ไม่ได้น่าอยู่ขนาดนั้นไม่อยากให้ลูกมาเผชิญกับปัญหาอะไรที่มันแบบอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกครอบครัวนะอย่างบางครอบครัวเนี่ยเขาก็ตั้งใจวางแผนที่จะมีลูกอยู่แล้วซึ่งเขาก็แน่นอนว่าเขาก็มีศักยภาพในการเลี้ยงลูกหรือใดๆก็ตามนะคะแต่ละครอบครัวอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันแค่จะบอกว่ามันต่างไปกับยุคก่อนมากๆเลยที่แบบว่าเฮ้ยพ่อแม่แบบพอลูกถึงวัยแล้วโอเครีบแต่งงานรีบมีลูกจะได้มีลูกทันใช้หรือจะได้มีลูกนู่นนี่นั่นยุคนี้สมัยนี้ทุกคนแบบไม่มีลูกก็ได้นะก็โอเคนะคนคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันนะ